เพื่อนข้างบ้านฉันชื่ออีเขียวปัด ชื่ออีเขียวปัด เพื่อนข้างบ้านชื่ออีเขียวปัดปัด อีเขียวปัด มีคนบอกอุ้ยสำนึกไม่ทันเลย หมายถึงคนดูไม่หมายถึงอีเขียวปัดแม่งสำนึกไม่ทันเลยด่า โอ้ยปวดหัวกับมึงจริงๆเลย แล้วมึงเป็นผู้นำชาติหาพ่อหาแม่มึงเหรอในภาวะสงคราม เสือกไปไล่บี้ถามผู้ว่าจังหวัด นี่ลูกเมียผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เขาจะฟ้องหมิ่นประมาทอยู่นะหมิ่นประมาทซึ่งหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ แทนที่จะอนุมัติงบให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องถามไม่ต้องขออีสึงตึงนี่เสือกไปถามว่า ไอ้ที่จัดหลุมหลบภัยเนี่ยเอางบที่ไหนมา อ่า อีสึงตึงไม่ว่าจะถามทีเล่นทีจริงทีอะไรก็ตามแต่มันเป็นการเสียมารยาทภาวะสงครามเนี่ยเขาจะขออนุมัติงบประมาณที่กระทรวงมหาดไทยภายในสามวันเจ็ดวันได้ยังไงกันมหาดไทยเวลาทำเรื่องอนุมัติงบประมาณมันอนุมัติทีหนึ่งหนึ่งเดือนสองเดือนมันงบหลวงมันเงินหลวง ลองมึงเอาเงินพ่อเงินแม่มึงเนี่ยไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัดศรีจังหวัดสุรินทร์ไปทำหลุมหลบภัยสิอนุมัติทันทีภายในสามนาทีทำไมมึงไม่รู้จักทำล่ะ เออ มึงก็บอกพ่อสทรมึงอ่ะรวยไม่ใช่เหรอแล้วคอร์รัปชันชาติกูไปได้ตั้งเยอะไม่ใช่เหรอยังไม่ได้คืนชาติกูเลยอ่ะ และอีกคนนึงอ่ะอามึงอ่ะอีอึงคึงมึงเนี่ยก็ไปเอาเงินเนี่ยนะที่โกงจำนำข้าวของพวกกูไปอ่ะนั่นแหละมึงก็เอาอันนั้นแหละไปคืนให้กับประชาชนนะไปทำหลุมหลบภัยสามสิบสี่สิบห้าสิบล้านก็ยังดีแล้วงบลับงบลวงอะไรต่างๆนายกรัฐมนตรีถือไว้อ่ะมึงไม่ใช่เอางบลับไปเที่ยวอังกฤษเที่ยวอังกฤษเที่ยวอังกฤษเท่านั้นนะมึงควรอนุมัติงบลับนั้นน่ะให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดจังหวัดนั้นเพื่อการดูแลตะเข็บชายแดนและสำคัญที่สุดมึงจะต้องอนุมัติงบลับเนี่ยให้กับผู้ผู้ผู้บัญชาการภาคสองเพื่อเขาจะได้เอาบริหารจัดการซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆและงบลับนั้นมึงไม่ต้องไปถามว่าเขาจะเอาไปทำอะไรในภาวะสงครามอีสงเติง โอ้ กูปวดหัว กูสำนึกไม่ทัน โอ้กูปวดหัวกูสำนึกไม่ทัน เอออีเขียวปัดอีเสงตึงอีจัดเงา ห้าพันล้านบาทแม่งเอาของพวกกูไปใช้ภาษีประชาชนภาษีพวกกูทั้งนั้นเอาไปฝึกงานตั้งห้าพันล้านบาทที่ประชาชนเนี่ยมีภาวะสงสงครามตั้งเจ็ดจังหวัดเสือกไม่อนุมัติงบรับงบลวงอะไรต่างๆให้กับแม่ทัพนายกองเขามึงนี่มันอีสึงตึงจริงๆเลยว่ะ เออ ไป support นายกใครจะ support นายกมึงไป support นายกมึงเลยนะแล้วก็ยกเอามันออกไปด้วยมึงจะ support นายกมึงมึงช่วยไป support มึงรีบ support เลยตอนนี้มึงต้องรีบ support นายกมึงแล้วมึงรีบยกมันเอาออกไปจากทำเนียบรัฐบาลกูด้วยนะเข้าใจไหมโอ้ยอุปสรรคขวากหนามของการบริหารชาติกูมากเลย โอเคนะ ใครจะแบกนายก ใครจะ support นายกมึงไป support เลยตอนนี้มึงต้องรีบ support เลยมึงต้องรีบ support นายกมึงเลยนะรีบไปยกออกไปเลยเข้าใจไหม เออ แม่งจริงๆเลย นะ มึงไม่ต้องมาแซะกูหรอกไอ้พวกขาดยาขาดยุกน่ะมึงไปดูแลรักษาพ่อแม่รักษาตับรักษาไตพ่อแม่มึงก่อนมึงรู้ยังยังว่าโคตรพ่อของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคอร์รัปชันประเทศมึงไปประมาณแปดคดีเก้าคดีกำลังจะติดคุกอยู่มาลอมาล่อเนี่ยและทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินคอร์รัปชันจากงบเนี่ยในการรักษาตับรักษาไตของโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงไม่ต้องมาแซะดรมาริกาไอ้หาอะไรก็ตามแต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องมาแซะกู กูกำลังทำหน้าที่ประชาชนพลเมืองเข้าใจยังมึงไม่ด่ากูด่าเองอีห่ามึงหลับตดหลับตดไปค่อยๆตุยค่อยๆแก่ไปควาย กูด่าขนาดนี้มึงยังทำตัวจัดง่าวแฮม มึงนี่นะ กูเปิดเครื่องด่าขนาดนี้แล้วมึงยังไม่รู้ตาม้าตาเรือเสือกมาทำตัวจัดง่าวมึงรู้ไหมโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ กินยาสามสิบบาทนั่นน่ะ มึงรู้ไหมว่ายาแก้ปวดเนี่ยปวดแล้วไม่หายอ่ะมึงเข้าใจป่ะนั่นแหละก็แดกยาถูกไปแน่เพราะอะไรงบประมาณสาธารณสุขไม่มีไงมึงก็จัดไปสี่สามสิบบาทสามสิบบาทมึงรู้ไหมขนาดมันเนี่ยเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยมันยังไปนอนโรงพยาบาลอยู่ตั้งร้อยสามร้อยแปดสิบวันแล้วโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะขนาดเตียงโรงพยาบาลยังหาไม่ได้เลยมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมนั่นแหละวิธีการคอร์รัปชัน เข้าใจไหมควาย โอ้กูนี่ด่าสำนึกไม่ทันเลยหมายถึงผู้นำประเทศสำนึกไม่ทันหมายถึงกูนี่แหละโอ้ย ด่าสำนึกไม่ทันกูสำนึกไม่ทันต้องขออภัยนะท่านนายก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหลังจากที่มึงออกไปเดี๋ยวกูค่อยนั่งสำนึกว่ากูกูด่าอะไรมึงไปบ้างนะโอเค กูขอนั่งสำนึกแป๊บนึงก่อน โอ้ยเหนื่อย ด่าจนเหนื่อยเลยอีห่าเอ้ยกูได้ออกแรงแต่เช้ากูว่าออกออกตื่นมาสิบเอ็ดโมงกูว่าจะนั่งขายของขายสบู่ซะหน่อยเอาอีห่ากูเห็นฟีดแล้วแม่บรรลัยแล้วประเทศกูบรรลัยแล้วมีนายกแบบนี้แม่งจันละบรรลัยแล้วประเทศกูเออ